ก็สวัสดีวันศุกร์นะฮะ อ่าวันนี้ก็เดี๋ยว มาดูงานที่จะส่งให้ช่าง อาทิตย์นี้ก็ ส่งให้ช่างพออยู่สิบห้าตัวฮะจะเป็นลดน้ำหนักหน้าอยู่สิบแล้วก็ เป็นตัวรีดปลายเรียวอยู่ห้าแล้วก็ช่างเหว่านี้จะเป็นลดน้ำหนักห้ารีดปลายห้าก็ ช่างเหว่าเขาเอาเยอะฮะเอาทียี่สิบอย่างเงี้ยผมทำให้เขาได้แค่สิบอาทิตย์นี้ไม่ทัน ส่วนช่างพลอยนี่ก็เอาอยู่สิบห้าตัวสเปคงานของแต่ละช่างก็ไม่เหมือนกันฮะเพราะว่าช่องปีกช่องไกนี่ก็ทำมาไม่เท่ากัน สั่งไม่เท่ากัน อ่าแล้วก็ระยะชักก็ แล้วแต่ช่างว่าช่างคนไหนเขาระยะชักเท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็นรางบอลแท็กทั้งหมดนะฮะ ก็ส่งให้ประมาณนี้นะฮะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นรีดปลายเรียวอันนี้ของช่างพลอยเขา รีดปลายเรียวก็จะประมาณนี้ ลดน้ำหนักหน้าก็ประมาณนี้ อันนี้ของช่างว่าวเขา รางตัวนี้อยู่ที่ร้อยสามสิบทั้งสองช่างนะฮะ แล้วก็ได้ส่งให้วันนี้ ส่วนไกก็ อ่าไกนี่ก็เจาะก็แล้วแต่ว่าเขาเอาไปใส่ไกอะไร ทิ้งหางก็อยู่ที่ช่าง ของช่างพลอยนี่ก็จะทิ้งหางอยู่ที่ประมาณหกเซน ของช่างเหว่านี่ห้าเซนก็แล้วแต่ว่า เขาจะไปใส่มือสอดหรือว่าใส่กำคอถ้าเป็นใส่กำคอก็ต้องตัดตูดออกอีกหน่อยนึงเพราะว่าตูดมันยาวก็ ถ้าเป็นกำคอนี่ก็ไว้สักสองเซนก็พอฮะแต่ถ้าเป็นมือสอดก็ห้าเซนหกเซนก็แล้วแต่ช่างๆว่าเอาไว้หางยาวมากแค่ไหน ความสวยงามของ แต่ละคนก็ แตกต่างกัน ลดน้ำหนักก็จะเป็นเจาะรูอย่างนี้นะฮะก็เป็นเป็นสล็อต ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ฮะ ก็ เดี๋ยวส่งพวกนี้ไปยิงปลา อยุธยาอยู่แล้วเดี๋ยวก็วิ่งไปส่งให้เพราะว่าช่างพลอยกับช่างวาวเขาก็อยู่ใกล้กัน ก็วิ่งไปส่งให้ทั้งคู่เลย โอเคฮะก็ อยากจะซื้อกับช่างโดยตรงก็ติดต่อไปที่ฮะที่ช่างพลอยพลอยพวงมาลัยแล้วก็ช่างเบา อะไรก็ได้สองช่างฮะฝีมือคุณภาพฮะสองช่าง โอเคครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ